ส่วนผู้ที่จะมาสมาทานศีลอุโบสถนั้น
ครับก็กราบสวัสดีญาติธรรมทุกๆคนครับ
ก็นับว่าเป็นหนึ่งในปี
วันนี้ก็เป็นวันพระที่สองของ
ก็จะมีสักหนึ่งครั้ง
ของพรรษานี้เป็น
นะครับก็ถือว่าหายากมาก
แรมแปดค่ำตรงกับวันศุกร์
สำหรับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้สละเวลา
นะครับ วันที่สิบแปด
นะครับอันพอสมควรพวกเราหรือ
กันยายน
บอกกล่าวไปถึง
ไม่ใช่กันยากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ลูกหลานที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เช่นกัน นะครับ
นะครับ
อยากจะมาสมาทานศีลอุโบสถนั้น
ก็เป็น เป็นอุโบสถที่สอง
ศีลแปดนะครับไม่ต้องเรียกว่าศีลอุโบสถ
ซึ่งพวกเรา ก็มารักษาศีลอุโบสถ
ศีลแปดคือศีลแปดจากศีลห้าธรรมดาของเราคือตั้งแต่
ในขณะที่ท่านที่มองเห็นอยู่นี้ก็คือการประเคนอาหารแด่พ่อแม่ครูอาจารย์
ปานาถึงสุราเม
นะครับ ก็เป็น
อันนี้เป็นศีลของฆราวาส
วัดปฏิบัติซึ่งปฏิบัติกัน
นะครับคือปุถุชนทั่วไป
มาตั้งแต่พุทธกาล นะครับ คือการรับประเคนอาหาร
แต่ถ้าเรามา
การรับประเคนอาหารก็คือการยกให้นะครับ
ถือเลขขมะ นุ่งขาวห่มขาวแต่ไม่ปลงผมแบบแม่ชี
ยกให้
นะครับอันนี้ก็ จะได้สมาทานศีลแปดนะครับก็ตั้งแต่ปา